ใช่ค่ะ
พูดถึงงานที่นี่เลย King Power จัดไป
ซ้อมโบกมือกันไปค่ะเมื่อวานนี้นะคะนางสงกรานต์ของเราปีนี้อู้
เบลล่าเอาพี่แอนก่อน ใช
สวยส่ดงดงามกันเหลือเกินนะคะมากันหลายสาวเลยเออ
อ่ะ พี่แอน อ่ะพี่แอนที่ไอคอนสยามก่อนนะคะนี่จัดเต็มเลยนะคะสวยคือไม่ได้แต่งชุดไทยในรอบสิบหกปีค่ะสวยขนาดนี้พี่แอนจะตื่นเต้นขนาดไหนแล้วสงกรานต์เนี่ยเตรียมชวนพี่เอทินพันธ์นะคะหวานใจซึ่งคบมานานเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างไปฟังพี่แอนนะคะเทพีสงกรานต์สวยสวยสวยสมกับเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันตื่นเต้นนะคะแล้วมันก็หยิบจับอะไรไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ สนุกดีนะแอนว่ามันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากๆเลยอะค่ะ
พี่เอว่ายังไงบ้างคะ
ยังไม่เห็น
ต้องเห็นแล้ว
ยังยังไม่ได้ให้ดูแต่เดี๋ยวเขาคงรู้แล้วล่ะค่ะสงกรานต์คงอยู่แถวแถวจังหวัดใกล้ๆกรุงเทพอยู่พัทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเพราะว่าก็ไปนั่งรีแลกซ์อะไรไปแล้วเราก็อยากอัปเดตว่าตอนนี้แบบ เราทำละครนะเราก็อยากรู้ว่าเออแบบพฤติกรรมคนตอนนี้เที่ยวอะไรชอบอะไร ฮิตอะไรก็ไปสำรวจตลาดสนุกดีหยุดสงกรานต์ก็เริ่มงานก็วันที่สิบแปดก็ทำงานเลยค่ะค่ะพอเปิดสงกรานต์ปุ๊บลุยเลยก็ปล่อยให้หมากมิวไปเที่ยวกันจนอิ่มละต้องกลับมาช่วยพี่ไถนา <laughs> ไถนากันสามคน
ก็ถ่ายละครต่อไปนะคะหลังสงกรานต์มิวหมากแล้วก็พี่แอนค่ะแต่สวยจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะ อืม สวยจริงๆ